พยอมลืมนา น้องเข้าเมืองฟ้ามาแล้ว 3 ปี จดหมายพยอมที่มี ส่งให้พี่บอกยังศึกษา กำลังเรียนหมอ ให้พี่รอวันน้องคืนนา จะเสร็จการศึกษา ปลายสิงหาแน่ๆ มีคนไปเจอ เขาบอกว่าเธอสะสวยเป็นกอง เรือนผมเปลี่ยนเป็นสีทอง จริงหรือน้องแปลกในใจแท้ กลุ้มใจพายพร้อม กลัวพยอมน้องลืมไม่แล วันดวงใจมีแผล ตอนน้องแปลรังไกล วันดอกพยอม ไปหอมกลางทุ่ง หญิงนาเข้ากรุง แล้วเห็นดวงฟางผิงไฟ คนเขาเชื่อมา เขาว่าพยอมหอมไกล เจอน้องในห้องใสๆ เขาลือไปมีเบอร์เสียด้วย สาวนา มช. นั้นตั้งตารอเรียนหมอยังไง เบอร์นั้นมีกันทำไม หรือมีไว้เพื่อดูสะสวย พี่ยังสงสัย หรือเพื่อหมายถึงความร่ำรวย บอกพี่หน่อยคนสวย หมายถึงรวยหรือเลว อ๋อ ดอกทองอุไรสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดอกทองอุไรสีเหลืองมาฝากเพื่อนๆ นะครับ บรรยากาศยามค่ำเลิกงานเด้อพี่น้อง สวยงาม สวยงาม ทองอุไรสวยๆ มาฝากเพื่อนยามค่ำครับ